สวัสดีครับทุกๆคน สวัสดีคนรักในการปลูกต้นทุเรียน ในคลิปนี้ก็จะพามาดู ดินที่ปลูกต้นทุเรียนในเขตพื้นที่นะครับ ก็คือ นี่ก็จะเป็น ดิน ในพื้นที่ที่ผมปลูกต้นทุเรียน ดูลักษณะของดิน แล้วก็มาดูลักษณะของต้นทุเรียนที่ปลูกในพื้นที่นี้นะครับ ตอนนี้ก็กำลังแตกยอด จะเป็นต้นทุเรียนเล็ก จะเป็นโอชีน้ำดำ ปลูกแบบอินทรีย์นะครับ ดูได้จากลักษณะของใบ ตอนนี้ก็เริ่มแตกยอด ก็คือต้นนี้อายุก็ ปลูกได้ประมาณ สามเดือน นะครับ จะถึงสามเดือน ก็เริ่มแตกยอด ก็ค่อนข้างโตเร็ว ดูจากลักษณะของ ต้น ก็เริ่มแตกยอดรากเดินดี ก็คือ รอบนี้ยังไม่ได้ทำการใส่ฝุ่น หลักๆเลยผมก็จะเน้นแบบฝุ่นแบบอินทรีย์ โดยปลูกแบบธรรมชาตินะครับ ไม่มีสปริงเกอร์รดน้ำ ช่วงนี้ก็อาศัย ช่วงหน้าฝน ก็นานๆครั้ง มาจอบดูต้นทุเรียน ดูลักษณะใบ ใบก็จะออก เหลืองหน่อยนะครับ ก็คือ สาเหตุอาจจะเกิดจากเพลี้ย ต่างๆ หรือว่า จากแมลงที่มากัดใบทุเรียนแบบนี้ ซึ่งไม่ได้ทำการพ่นยา ก็จะได้ประมาณนี้ แต่ว่า แตกยอดดีนะครับ ก็เริ่มแตกยอดดีมาก อีกหน่อยก็จะทำการใส่ฝุ่น ซึ่งช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงหน้าแล้ง ในการรดน้ำก็ ไม่ได้ทำการรดน้ำ ก็คือ ดินก็ ยังมีความ ชุ่มชื้นนะครับ เพราะว่าฝนตก ก็คือมาอัปเดตให้ทุกคนได้ดูสำหรับคนรักในการปลูกต้นทุเรียน ก็ประมาณนี้นะครับ ที่มาอัปเดตให้ดูวันนี้ ก็ถือว่า ต้นค่อนข้างแตกยอดดี โตเร็วอยู่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนในคลิปนี้ แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปหรือว่าคลิปหน้านะครับ ที่จะอัปเดต แล้วไว้พบกันใหม่ สวัสดีครับ